สัตว์มีความคิดปรุงแต่ง จึงสามารถ มาติด กับขันธ์ห้าได้ โดยมีตัณหาเป็นเครื่องผูกมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น สัตว์ก็คืออายตนะภายใน ชั้นแรกสุดชั้นลึกสุดนะครับ มาติด มาคล้องแล้ว ในขันธ์ห้าหรือมาอาศัยในขันธ์ห้า ซึ่ง ขันธ์ห้าเป็นอายตนะภายนอกของสัตว์นะครับ และ สื่อ จากอายตนะภายใน ของขันธ์ห้าออกไป นอก อายตนะภายนอก ของขันธ์ห้านั่นก็คือสลายตนะ นะครับ อันนี้คือความเป็นจริง ของธรรมชาติที่พุทธองค์ก็ได้บอกแล้ว ไว้ในอริยสัจสี่ไว้หมดแล้วนะครับ วิธี ออกจากสังสารวัฏพุทธองค์ก็บอกเราไว้หมดแล้ว นะครับ เมื่อสัตว์มาติด กับขันธ์ห้า โดยอยู่ในสังสารวัฏ จะออกจากสังสารวัฏ ก็ต้อง แยก ขันธ์ห้า สัตว์ต้องแยก ขันธ์ห้า ออกจากสัตว์ ซึ่งส่งตรงข้ามกับติดนะครับ ถึงจะ เหลือ สัตว์วงเล็บสิ่งหนึ่ง นะครับโดดเดี่ยว ผู้เดียว และเป็นอายตนะ ภายในแรกสุด ลึกสุด นะครับ นี่ก็คือการ ออกจาก สังสารวัฏโดยใช้ลม นะครับออกก็ออกโดยปัญญาวิมุตตินะครับ หลังจากที่เจโตวิมุตติปรากฏ ขึ้น เมื่อสัตว์ดับ เมื่อโทษนะครับเมื่อ ขันธ์ห้าดับและแยกตัวออก ไปจากสัตว์ โดยการปฏิบัติ วิธีการปฏิบัติ ให้ออกจากสังสารวัฏก็คือ มรรคแปด ข้อที่เจ็ดสัมมาสติแล้วพัฒนาขึ้น เป็น สัมมา สมาธิ นะครับ นี่คือวิธี ออกจากสังสารวัฏโดยใช้ลม นะครับ ที่พุทธองค์ก็ได้บอกแล้ว นะครับ ก็คือ เมื่อถึงจุดสิ้นสุดการใช้ลม ในการปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติแล้วพัฒนาขึ้น เป็นสัมมาสมาธิ ดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวนั่นก็คือ สมาธิสัมโพชฌงค์เป็นปัจจัยทำให้เกิด อุเบกขาสัมโพชฌงค์นะครับ ตรงนี้ ก็คือ ขันธ์ห้า ดับและแยกตัว ออก ไปจากสัตว์ นะครับก็คือเจโตวิมุตติ นะครับคือจุด ที่กล่าวมาแต่เบื้องต้น แต่ บุคคลส่วนใหญ่ที่ปฏิบัติธรรมภาวนาถึงแม้จะเป็นอริยบุคคลขั้นต้น นะครับ หรือขั้นที่ สูงขึ้นไป สกิทาคามี และอนาคามี นะครับ ก็ จะ ไม่สังเกตชอบ นะครับสัตว์ไม่สังเกตชอบไม่เห็นชอบไม่รู้ชอบ ว่าขันธ์ห้าดับ